Mari-P Channel
รักวุ่นวายของยัยซุปตาตอนที่36กลับบ้าน ด้านจี ทำไมฉันต้องมาช้อปปิ้งกับคุณอีกล่ะคะ ตอนนี้เสื้อผ้าก็เยอะแยะแล้วนะ ฉันถามเหตุผลของการมาห้างอีกครั้ง ทำไมต้องมาช้อปปิ้งอีกอะแต่ถามยังไงริวก็ไม่ยอมตอบอะไรฉันเลย ทำให้เคนต้องเป็นคนตอบแทน คุณริวเธอหงุดหงิดที่ติดต่อคุณไม่ได้ทั้งวัน นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาที่นี่กันอีกนะครับ งองแงเก่งจังเลยเจ้านายของเคนเนี่ย ก็ปกตินะครับ ถ้าไม่งองแงเลยคือไม่สนใจแล้วครับ แบบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ จริงเหรอ ผู้ชายจะมีความงองแงแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านะ ว่าเองก็เป็นนะ งอสักหน่อยก็ได้ ฉันวิ่งไปจับมือของคนที่เดินดุ่มๆไม่สนใจคนที่มาด้วยเลย โตแล้วนะคุณน่ะ งอนเป็นเด็กเลย ฉันก็ยังอยู่นี่ไม่ได้ไปไหน ทำไมถึงได้งอนฉันล่ะ ไม่ได้งอน แต่แค่หงุดหงิด ผมโทรเข้าบ้าน3 ครั้ง แต่ไม่สามารถคุยกับคุณได้ เพราะคุณอยู่ที่ไหนของบ้านก็ไม่รู้ แม่บ้านหาคุณไม่เจอ ผมต้องหงุดหงิดไหมเมียหายไปไหนแต่คนในบ้านไม่รู้เนี่ย <laughs> ฉันชอบธรรมชาตินี่คะ ก็เลยออกไปนั่งอ่านหนังสือในสวน บ้านฉันมองไปรอบตัวก็มีแต่ต้นไม้ ดอกไม้สุดลูกหูลูกตาไปหมด จะให้ฉันนั่งอยู่แต่ในบ้านได้ยังไง ฉันเป็นคนบนเขานะคุณ ไม่ใช่คนกรุง เข้าใจฉันหน่อยนะ ฉันถูกคนตัวใหญ่ลากมาจนถึงศูนย์เครือข่ายโทรศัพท์มือถือชื่อดัง เอ๊ะเดี๋ยว ติดต่อไม่ได้วันเดียวถึงกับซื้อโทรศัพท์ให้เลยเหรอ ไม่ต้องของฉันก็มี แต่แค่มันอยู่ที่เชียงใหม่เท่านั้นเองอะคนอะไรเอาแต่ใจจังเลย ฉันรีบปฏิเสธเขาทันทีเพราะแบบนี้มันเกินไปเนอะ ซื้อใหม่เลยเหรอ ให้คนที่รีสอร์ทส่งไปรษณีย์มาให้ก็ได้ อย่าปฏิเสธได้ไหม ผมไม่ได้ซื้อให้คุณ ผมซื้อให้ตัวเอง ให้ผมเองติดต่อคุณได้ไง หงุดหงิดมาทั้งวัน ยอมผมหน่อยเถอะนะ โทรศัพท์เครื่องใหม่เอี่ยมอ่องถูกยัดใส่มือของฉัน คุณเนี่ยนะ พกแล้วจะโทรบ่อยๆหรือเปล่าล่ะ พกให้หายหงุดหงิดแค่นี้ได้ไหม ก็ได้ แต่นี่พอใจแล้วใช่ไหมะ ฉันเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋ากางเกงให้คุณริวดู ทำเอาคนที่เอาแต่คิ้วขมวดตั้งแต่มายิ้มออกมาจนเห็นฟันเรียงสวย พอใจละ เฮ้ย เรื่องของเขาจบแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของฉันบ้างละ ฉันลากแขนของริวออกมาจากห้างแล้วตรงกลับไปที่รถ ไปที่ลานจอดรถทันที เพราะเรื่องของฉันปล่อยเอาไว้มานานมากมันจะไม่ดี ทำไมรีบกลับจังเลย ไม่ทานข้าวกันหน่อยเหรอ ตอนนี้มาถึงเรื่องของฉันบ้างแล้ว ไปค่ะเคน ไปร้านขายยา คุณจะมาทำเป็นลืมแบบนี้ไม่ได้นะ ครับ ฉันเปิดประตูรถ ส่งคนขี้ลืมเข้าไปในรถ แล้วตามเข้าไปนั่งข้างๆทันที ถึงคุณจะลืมแต่ฉันไม่ลืมแล้วจะบอกให้ อย่ามาเนียนทำเป็นงอนแล้วฉันจะจำไม่ได้นะ เคนขับรถมาจอดที่หน้าร้านขายยาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ด้านนอกฝนกำลังตกอย่างหนัก เคน ลงไปซื้อยาคุมฉุกเฉินให้หน่อย คนที่นั่งข้างฉันสั่งให้เคนลงไปซื้อของแทน จนฉันต้องรีบเบรก ไม่ต้อง คุณน่ะต้องไป ผมงั้นเหรอ ของเล็กน้อยแบบนี้เคนซื้อก็ได้ แถมข้างนอกฝนตกด้วยนะ ไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนทำ ถ้าคุณไม่ไปฉันจะไปเอง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้ว ผมไปเองไม่เห็นต้องดุเลยอ่ะ คนที่พูดทำหน้าหงอยเหมือนฉันใจร้ายกับเขามากนักอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปถ้าไม่อยากลงไปซื้อเองแบบนี้อีกก็ต้องรู้จักป้องกันสิ ต้องให้สอนอีกเหรอ ฉันทำหน้าดุใส่ชายที่ใส่สูทสีดำดูภูมิฐาน ที่กำลังต้องเดินเข้าไปในร้านขายยาขนาดใหญ่ ครับครับกระผมเข้าใจแล้ว แล้วเขาก็ยอมลงไปซื้อให้ฉันแต่โดยดี เพียงแค่ประตูปิดลง เคนก็ขำออกมาจนน้ำตาไหลกับท่าทีของเจ้านายตัวเอง ผมว่าเจ้านายผมต้องโดนแบบนี้ซะบ้างครับ เจอคนที่เอาเขาอยู่แบบนี้คงจะหายซ่าไปเลย <laughs> เจ้านายเคนซ่ามากเลยเหรอคะ ในโลกของคนกรุงเทพเงินของเขาสามารถซื้อได้ทุกอย่าง เขาแทบจะไม่เคยต้องทำอะไรเอง เพราะสิ่งที่เขามีสาวๆมากมายก็พร้อมจะยอมทำให้เพียงแค่เขาเอ่ยปาก เขาไม่อยากทำอะไรเขาก็ไม่ต้องทำครับ เขาไม่เคยต้องมารอสายโทรศัพท์จากใครเหมือนที่เราคุยกับคุณวันนี้ และแน่นอนว่าเขาไม่เคยต้องไปซื้อยาเองแบบนี้แน่ๆ คุณจีเก่งนะครับ ฉันไม่เคยอยากได้สิ่งที่เขามีค่ะ ก็เพราะว่าแบบนี้ไงครับ เขาเลยต้องพยายามกับคุณมาก มากกว่าที่เคยเป็นน่ะ ฉันมองไปที่ประตูร้านขายยาที่ความเป็นห่วงเพราะฝนที่เริ่มจะตกหนักขึ้น แต่ภาพที่ฉันเห็นกลับเป็นภาพของเขาที่เดินกางร่มออกมาจากร้านขายยา พร้อมกับถุงใบใหญ่ เฮ้ยซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยว ตอนไปไม่มีร่มนี่ อย่าบอกนะว่าซื้อมาจากร้านขายยาออกมาเลยอ่ะเฮ้ยเวอร์จริงๆเลย ไปได้แล้วเคน ไม่ชอบเลยนะ หัวเปียกให้ผมเสียทรงเนี่ย ร่มถูกหุบแล้วส่งให้เคนที่นั่งอยู่ที่เบาะคนขับ ซื้ออะไรมาเยอะแยะคะ แล้วไหนของฉัน ก็ของคุณทั้งหมดเลยนั่นแหละ ฉันรีบเปิดถุงดูด้วยความสงสัยเพราะเขาบอกว่าเป็นของฉันทั้งหมด โอ้กล่องถุงยางอนามัยมากมายหลายสิบกล่อง ถูกยัดจนเต็มถุงยา จนฉันต้องเงยหน้าถามเขาว่านี่มันคืออะไร ก็คุณบอกให้ผมรู้จักป้องกันนะผมช่วยคุณใช้ไอ้ของป้องกันนี้จนกว่าจะหมดก็ได้นะ พอพูดจบเขาก็ก้มลงหอมแก้มฉันฟาดใหญ่ แล้วใช้หมดนี่ จะกี่ปีละเนี่ย คงเป็นปีกะมัง ใครจะไปใช้กับคุณคนลามก ก็คุณไง ทำไมคุณถึงหน้ามึนแบบนี้นะ เฮ้ย ไงกลายเป็นฉันที่รู้สึกว่าโดนเขาเอาคืนแบบสาสมอย่างนี้ล่ะ อีกด้านด้านวายุ พี่วาให้หนูกลับมาอยู่บ้านจะดีเหรอคะ แต่ก็นะ คิดถึงบ้านจังเลย คิดถึงห้องนอน คิดถึงเคาน์เตอร์ครัว เฮ้ย คิดถึง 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 คิดถึง
คนตัวเล็กโน้มตัวลงไปกอดกับเคาน์เตอร์ครัวที่เธอใช้ชงกาแฟทุกวัน แล้วไม่คิดถึงฉันหรือไง ก็เธอคิดถึงแม้กระทั่งเคาน์เตอร์ครัว มันก็ต้องคิดถึงผมบ้างแหละนะ
คิดถึงสิคะ ไม่คิดถึงเจ้าของบ้านได้ไง แต่ก็ว่าเหอะนะ ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราจริงๆ พี่จะให้หนูช่วยอะไรอ่ะ ถึงพากลับมา ดีใจจังเลยนะที่หนูช่วยงานพี่ได้อ่ะ
หนูงั้นเหรอ งานนี้ช่วยได้ เรามาคุยกันก่อน ห้องใต้ดินของรีสอร์ทมันจะมีที่เล็กๆคล้ายกับคุก ฉันจับเจ้าเกียงไกรยัดเอาไว้ในนั้น เพื่อรอให้กิติมันมาเจรจาขอพ่อมันคืน มันมายั่วโมโหฉันหลายครั้งแต่ก็ไม่ยอมมาขอตัวพ่อมันคืนแบบจริงจังเลย ฉันเลยคิดว่ามันไม่อยากได้คืนแล้ว
มีด้วยเหรอคะ คนที่ไม่ได้อยากได้พ่อตัวเองคืนน่ะ เลวจริง แล้วแบบนี้หนูต้องทำอะไรอะคะ
ทำตัวน่ารักน่ารัก ส่งข้าวส่งน้ำ ทำตัวเป็นหนูน้อยที่แสนดี สร้างบุญคุณกับมันหน่อย ให้หมาจนตรอกมันได้มีความหวัง เราจะเล่นละครกัน ฉันจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่โหดเหี้ยม เธอจะเป็นสาวน้อยใจบุญเข้าใจไหม เราจะไม่คุยเรื่องนี้กันอีกนอกจากในห้องนอน หรือเวลานอนของเราเท่านั้น เข้าใจไหมคะที่รัก
รับทราบค่ะ
ฮึกเหิมดีจังเลยนะเธอเนี่ย แต่เอาจริงผมก็คิดถึงเธอในบ้านหลังนี้เหมือนกันนะ เรามารื้อฟื้นความหลังกันหน่อยดีมาก ผมอุ้มคนตัวเล็กขึ้นมานั่งบนโต๊ะ แล้วหย่อนตัวผมเองลงที่เก้าอี้ข้างหน้าเธอ มองคนตัวเล็กอย่างพิจารณา ให้เธอใส่ชุดอะไรดีนะ ข้อดีของการมีเมียตัวเล็กคือใส่อะไรก็น่ารัก
พาหนูไปดูคลังชุดของพี่หน่อยได้ไหม ทำไมมันมีให้เลือกเยอะหรือไง ทำไมพี่ถึงขยันหาชุดแบบนี้จังเลย
จะดีเหรอ เว้นที่ไว้ให้คนแก่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะ
ถ้างั้นแบบนี้ก็แล้วกัน
จู่ๆคนตัวเล็กก็โน้มตัวลงมาเลียเบาๆที่ริมฝีปากของผม เฮ้ย เดี๋ยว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 แบบนี้ใครสอนมา เธอไม่เคยทำแน่นอน แล้วไอ้หน้าอ้อนแบบนี้คืออะไร เธอไม่เคยทำ ร้ายกาจเกินไปแล้ว ก่อน ผมตะโกนเรียกไอ้กอนที่เล่นกับเจ้าก้อนกลมอยู่นอกบ้านอย่างสุดเสียง ครับคุณวา พาเมียกูไปที่ห้องชุดที กูว่ากูต้องคุยกับพี่ชายของกูอย่างด่วนๆเลย ครับ ผมรีบกดโทรศัพท์โทรหาพี่ดินทันที แบบนี้ไม่ใช่แล้ว ต้องวางแผนแกล้งอะไรผมอยู่แน่ๆ ทำไมบ้านผมไว้ใจใครไม่ได้เลยสักคน ฝากเมียเดือนเดียวกลับมามีวิชาแปลกๆติดกลับมาด้วย
ปัตตภีน่าเบื่อ calling ตูด สายสนทนา
อะไรอีกอะ พี่สอนอะไรแปลกๆให้เมียฉัน มีแผนอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้เลย สอนอะไรเปล่าสักหน่อย แต่เมียฉันกับเมียแกสนิทกัน ถามเมียให้ก็ได้ ชิ ไอ้ว่ามันโทรมาโวยวายบอกว่าไปสอนอะไรให้เมียมัน เธอได้ไปสอนอะไรแปลกๆให้เมียมันหรือเปล่า
อ๋อใช่ ก็น้องเฟย์เขามาถามฉันว่า เอาคนนิสัยไม่ดีแบบพี่อยู่ได้ยังไงอ่ะ ฉันก็เลยบอกไปหลายอย่างเลย แต่สอนอะไรไปไม่บอกนะ บอกเลยขนาดหน้าดุๆอย่างพี่ยังทนไม่ไหว น้องชายพี่ไม่รอดหรอก <laughs> จูบหน่อยสิคะ งับหน่อย อยากโดนงับงับแรงๆตรงนี้เลย
เมียขา พี่ยังไม่ได้กดวางสาย
เอาแล้วก็ไม่บอก อายเลยนะเนี่ย
แต่ถ้างับงับแล้วก็
เฮ้ยพี่ดินไปวางสายก่อนสิคะ จบการสนทนา
เออ กูกดวางให้ก็ได้ หนูจะไปเรียนอะไรแปลกๆจากคนแปลกๆมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ พี่ไม่โอเคเลย
พี่วาคะดูหนูใส่ชุดนี้สิ แบบนี้หนูกล้าใส่ไปข้างนอกนะ
เธอเดินออกมาในชุดเอี้ยมกระโปรงที่แต่งระบายช่วงอก แต่นั่นมันไม่ได้ร้ายเท่ากับหนูทุกคำที่พูดออกมาไง หนูเฟย์ชอบฉันก็ดีใจ <laughs> ปกติเมียผมน่ารักอยู่แล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงของเมียแบบเนี้ย มันแปลว่า เฮ้ย คนแก่หัวใจไม่ค่อยดีแล้วสิ จะดันมาเต้นแรงเพราะเธอทำตัวน่ารักเกินไปแบบเนี้ย
แค่ดีใจเองเหรอคะ
ตากลมโตที่มองลึกเข้ามาในตาของผม ชอบมากเลย ไม่ได้แล้วสิ แบบเนี้ยต้องเสียที่เด็กมันแน่ๆ ผมดันหน้าของคนตัวเล็กให้ออกไปห่างๆ เพราะตอนนี้เมียผมเริ่มจะน่ากลัวเกินไปแล้ว
น่ารักจังเลย ฉันเข้าใจแล้วพี่ชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมะ <laughs> ต่อไปฉันจะไม่ยอมให้พี่อยู่ห่างฉันอีกละ ต่อให้ต้องใส่ชุดฟูฟ่องแบบนี้ทุกวันฉันก็ยอมอะ
เธอยิ้มออกมาจนเห็นฟันเรียงสวยเลย เปล่าสักหน่อย แต่จะแทนตัวเองว่าหนูแบบนี้ ฉันก็โอเคนะ
อย่ามาหลอกหนูเลย ชอบละสิ ดึงหน้าดุหลบตาหนูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เก็บอาการเก่งจังเลยนะ ถ้ายอมบอกว่าชอบออกมาตรงๆ หนูสัญญาจะเป็นเด็กดีเลย
อย่ามาครอบงำฉันด้วยความน่ารักของเธอนะ จะต้องจัดการกับความผยองของเธอในครั้งนี้ คิดจะมามีอำนาจเหนือฉันงั้นเหรอ กฎข้อที่หนึ่งของเราคืออะไรหนูเฟย์ ไม่ทันที่คนตัวเล็กจะได้ตอบผมก็อุ้มเธอพาดบ่าด้วยความเหลืออด แล้วเจ้าตัวเล็กนี่ล่ะครับ ฝากแกไว้ก่อน ฉันขอสั่งสอนเมียก่อน ว่าการท้าทายอำนาจมืดมันจะเป็นยังไง ขอสัก3 ชั่วโมงนะ เฮ้ยผมเกรงว่าจะเกินแน่ๆงั้นฝากเจ้าก้อนกลมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
และแล้วในเวลาต่อมา
หนูเฟขายังอยากล้อหลอกฉันอยู่ไหม ผมถามคนที่นั่งหน้ามุ่ยอยู่บนตักในชุดใหม่เอี่ยมอ่องเพราะชุดเก่าโดนผมฉีกไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่แล้วค่ะ
ยังจะกล้ามาล้อเลียนฉันอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะ
ดีมาก กลับมาคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่มีแล้วตาหวานบ้องแบวไม่มีการออดอ้อนที่ไร้ความจำเป็น ต้องแบบนี้สิ ให้มันได้แบบนี้ อย่ามาทำตัวน่ารักเกินไปเอาแค่นี้พอ ผมงับเบาๆลงที่ไหล่ของเธอ
พี่ว่าฉันน่วมไปหมดแล้ว พี่โหดร้ายกับฉันมากเลยนะ ดูจนแดงไปทั้งตัวแล้ว แถมงับจนเจ็บไปหมด ชุดสวยของฉันพี่ก็ยังกระชากจนขาดไม่เหลือชิ้นดีเลย พี่มันซาดิสนะ
ต้องหนูสิคะ ผมจะไม่รอฟังคำว่าหนูของเธอแค่บนเตียงอีกแล้ว ไหนๆก็ทำแล้วก็ต้องทำให้ตลอดสิ กล้าดียังไงมาทำตัวน่ารักใส่ผมเจอแบบนี้ยังน้อยเกินไป
ค่ะ หนูก็หนู ดูสิต้องเปลี่ยนชุดใหม่เลย อุตส่าห์ชอบชุดนั้นมากๆเลยนะ
นั่น มีมาไม่พอใจใส่ผมด้วย สงสัยต้องสั่งสอนกันอีกสักทีดีไหมเนี่ย เดี๋ยวสั่งให้ใหม่พร้อมชุดอื่น มันผิดที่เธอดื้อเองนะ รู้ตัวไว้ด้วย ไปอยู่ที่ไร่คนอื่นแกล้งซะนานเลย เธอน่ะให้ฉันแกล้งคนเดียวก็พอแล้ว เข้าใจ ไหนบอกซิว่าใครเป็นเจ้าของเธอ
พี่ค่ะ
ดีมากเด็กน้อย อย่ามาทำตัวน่ารักเกินความจำเป็นอีก เดี๋ยวจะเป็นเมียฉันแบบไม่รู้ตัวนะ การที่ผมได้เธอกลับมาอยู่บ้านปฏิเสธไม่ได้เลย มันทำเอาผมอารมณ์ดีมากๆ
หื่นจริงๆเลยนะพี่เนี่ย พี่ต้องถนอมฉันหน่อยนะ ถ้าฉันพังมาไม่มีใช้แล้วนะ จะรู้สึกเลย แต่อย่างว่านะ พี่มีผู้หญิงมาให้เลือกกินไม่ขาดสายนี่
คนตัวเล็กเอามือมาแนบแก้มผมไว้ทั้งสองข้าง ครั้งนี้แค่ทำโทษบอกเลย ฉันถนอมเธอสุดๆแล้ว เมื่อก่อนฉันเนี่ยต้องทำทุกวันเลยนะ แต่เพราะเป็นเธอ เกือบครึ่งปีที่เราอยู่ด้วยกันมาแทบจะนับครั้งได้เลย มาบอกฉันไม่ถนอมเธอนี่มันน่าน้อยใจนัก
ทำไมครั้งนี้ใส่ถุงคะ พี่ไม่ได้มีอะไรกับฉันแค่คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็ปกติพี่ไม่เคยใส่ หรือพี่กลัวฉันไม่สะอาด นอกจากพี่ฉันไม่เคยนอนกับใครเลยนะ
เฮ้ยเด็กโง่ เพราะว่าไม่อยากให้เธอมากินยาคุมฉุกเฉินแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายหรอกนะ การดูแลเธอมันก็เป็นหน้าที่ที่ฉันต้องรับผิดชอบ แล้วอีกอย่าง ตอนที่มันเสร็จตอนอยู่ข้างในตัวเธอมันโคตรรู้สึกดีเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันคิดไปไกลมากเลย เพราะเราห่างกันนาน ฉันกลัวมากนะ กลัวว่าเราจะไม่เหมือนเดิม ทุกวันนี้อยู่ที่นั่นแล้วพี่ไม่ได้ติดต่อมา ฉันไม่รู้จะหยุดความคิดตัวเองยังไง ฉันกลัวไปหมด ฉันกลัวว่าถ้ากลับมาที่นี่อีกพี่จะมีเมดคนใหม่มาดูแลแล้ว
แบบนี้เองสินะถึงไปเรียนอะไรแปลกๆจากพี่สะใภ้กลัวผมไม่รัก อย่างนั้นเหรอ น่ารักแบบนี้จะไม่รักได้ยังไง นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่คนตัวเล็กยอมพูดอะไรออกมาตรงๆ เพราะปกติเราจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยพูดเรื่องความรู้สึกเท่าไหร่ มีอะไรก็ไม่เคยพูดมันออกมา เหมือนเด็กมีปมที่มาเจอกัน แล้วช่วยเยียวยากันเอง รักฉันนะดิ
ก็แค่นิดเดียวอะ
แค่นิดเดียวจริงๆงั้นเหรอ ที่พูดออกมายาวยืดเมื่อกี้มันดูไม่ได้รักนิดเดียวเลยนะ ผมกอดคนตัวเล็กที่อยู่บนตักอย่างสุดแรง จนเธอต้องร้องโอ๊ยออกมาเลย เกมลงโทษวันนี้จริงๆ โคตรตื่นเต้นเลยนะ
พี่ใส่กุญแจมือฉันด้วยนะคะ ขัดขืนพี่ไม่ได้เลย
ก็ให้มันมีรสชาติของการลงทัณฑ์ไง ของเธอตอดถี่ยิบเลยนะ ยอมรับมาเถอะว่าเธอก็ชอบ
พี่วา ฉันไม่คุยด้วยแล้วนะ
บอกให้แทนตัวเองว่าอะไร ต้องขึ้นไปทบทวนความจำกันอีกรอบมะ ผมตะคอกใส่เธอเสียงดัง
ไม่ต้องแล้วค่ะ หนูทราบแล้วค่ะ ฮะ ทำไมแฟนฉันไม่น่ารักเหมือนแฟนคนอื่นเขาเลยนะ
แกล้งเธอก็ประมาณนี้แหละนะ อยากมาทำตัวน่ารักใส่ทำไม ก็ผมมันเป็นคนไม่น่ารักนี่นา รอยที่คอสวยจังเลย ใครเป็นคนทำกันนะ <laughs> อยากงับแก้มเธอจังเลย
นี่คือนั่นเอง
ผมลงมาคุยกับไอ้เกรียงไกรที่ห้องใต้ดินคนเดียว บุรุษที่ไม่เหลือค่าความสง่างามให้เห็นอีกแล้ว ชายที่ถูกล่ามโซ่ ขาและแขนตรึงเอาไว้กับกำแพง รอยช้ำจากแผลมีดมากมายเพราะโดนไอ้เตลงบันดาลโทสะอยู่บ่อยครั้ง ลูกแกเนี่ยมันรักแกจริงๆเลยนะ ป่านนี้ยังไม่ติดต่อมาเลย ลูกกูมันไม่ได้โง่ที่จะไม่เห็นความเสียเปรียบที่มี เพราะยังไงมันก็ฆ่ากูอยู่แล้ว เสียงแหบพร่าที่ไร้เรี่ยวแรงเพราะขาดสารอาหารและน้ำที่ได้รับคงไม่เพียงพอ ร่างกายที่ผอมแห้งไม่เหลือราศีของคนเป็นนายคนเหลืออยู่เลย คงมีไว้ก็แต่ เป็นฉัน ฉันต้องช่วยพ่อฉันอยู่แล้ว แม้ตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองก็เหอะ เอาเถอะ ให้แกหลอกตัวเองไปวันๆมันก็ดี จะได้ไม่ตายไว แต่ถ้าลูกแกไม่มาจริงๆ ฉันจะให้ผู้หญิงที่แกเรียกเขาว่าอีตัว เอามีดมาปักอกแกด้วยมือเธอเอง มึงก็ลูกอีตัว ผมหันไปตบปากเกรียงไกรจนสุดแรง แล้วก็ตบซ้ำอีกทีจนเลือดสีแดงไหลออกมาจากมุมปาก ผมจะให้มันตายไม่ได้ มันเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้สำหรับผมเลย ลูกอีตัวนั้นมันลูกมึง แต่ปากดีแบบนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง สงสัยอาหารและน้ำมันคงจะมากไป มันเลยเก็บปากไว้กินข้าวไม่ได้ พอพูดจบผมก็เดินออกจากห้องใต้ดินทันที ไอ้เกรียงไกรไม่ใช่คนโง่ พูดมากไปมันคงจะจับได้ ต่อไปนี้จะเป็นยังไง ต้องฝากเมียผมแล้วสินะ
โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะเนื้อเรื่องเข้มข้นขึ้นมาอีกแล้ว พี่วาจะให้เฟย์ทำอะไรกันแน่ และการแสดงละครของพี่วาทำเพื่ออะไร เกมนี้บอกเลยดุเดือดสุดๆไปเลยแหละจ้า แต่ก็นะพี่วาเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ เรื่องราวมันจะจบสวยงามหรือจะจบแบบ ไม่บอกดีกว่า สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ